อันนี้ก่อน ดูเนื้อดูเนื้อ นี่ชอบมากดูดิ โหย นะ จุ่มลงไปจุ่มลงไป ซูมมาซูมมาจุ่มลงไปโอ้โหย นี่ซูมมาซูมมา สายเนื้อห้ามพลาดนะครับนี่กินกับน้ำจิ้มขออนุญาตกินกับน้ำจิ้มซุกี้ธรรมดาก่อนนะครับ ดู ไม่รู้เห็นหรือเปล่า มันฟินอะ วันนี้ผมอยู่ที่ สุกี้คิงนะครับมาพามาดูเมนู โอ้มีแบบ219นี่219 299 399 คลาสสิกโกพรีเมียมโอ้มาดูต่างกันยังไงพี่สามแบบเนี้ย
ตัวถ้าเป็น219จะเป็นตัวคลาสสิกครับคุณลูกค้าแต่เป็น299คุณลูกค้าจะได้ทานเป็นกุ้งแก้วและกุ้งแม่น้ำเพิ่มเติมครับ
อ๋อก็คือ299มีกุ้งแก้วกุ้งแม่น้ำ
ใช่ครับ
ส่วน399
399บวกเพิ่มเป็นอาหารทานเล่นเพิ่มเลยครับเป็นตะคุกุ้ง
อ๋อมีพวกเนื้อริบอายมีไส้เป็ดก็มี เป็ดอีกแล้ว แล้วมีพวกกุ้งแช่น้ำปลาโอ้เมนูกุ้งดองลาบหมึกโอ้มีเยอะมากระดับเราแล้วต้องกิน219ไป จัดเต็มเลยวันนี้เอาชุดพรีเมียมครับมาสองที่
ได้เลยครับสองท่านนะครับ
สองที่ครับ
คุณลูกค้ารับเป็นน้ำซุปอะไรดีครับผมวันนี้
ร้าน น้ำซุปเลือกได้2แบบใช่ไหม
ใช่ครับ
น้ำซุปมีซุปดำซุปน้ำใสซุปต้มยำซุปหม่าล่า ผมเอาหม่าล่าหนึ่งหม่าล่านี่บวกเพิ่ม49ใช่ไหมครับ
บวกเพิ่ม49 บาทครับ
หม่าล่าบวก49แล้วก็เอาอะไรน้ำดำปะ สองอย่างน้ำดำกับไอ
ได้เลยครับ
เป็นพรีเมียม2ที่
ได้ครับเรียบร้อยครับ
คือ ร้านนี้เปิด 11 โมงถึงตี 2นี่แล้วพิเศษ ก็คือถ้าใครมาจอดรถในวัน
อังคาร
อังคารกับศุกร์อาทิตย์ก็คือ ลดส่วนลดค่าจอดรถไป20 บาท รถยนต์นะครับถ้ามอเตอร์ไซค์10 บาทมาพามา
นี่เลยครับสแกนสั่งอาหารที่โต๊ะ29ได้เลยครับ
อุ้ยสแกนสั่งเป็นระบบสแกนสั่งด้วยมาโต๊ะไหล 29ดูร้านกว้างใหญ่มากตามมา
ครับผม
พามาดูของทานเล่นนี่อันนี้ไก่จ้อไก่ป๊อปมีนักเก็ตฟักทองแล้วก็มีไก่ป๊อปรสลาบโอ้โหนี่คนอีสานชอบรสลาบแล้วก็มีเนี่ยครับข้าวผัดแซลมอนมานี่ พิเศษมีกุ้งอบวุ้นเส้นด้วยครับดู โอ้นี่คือตักได้ไม่อั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
โอ้
ไม่อั้นเลย
และอันนี้อะไรหนังปลามีหนังปลาด้วยแล้ว น้ำแข็งใส นี่มีน้ำแข็งใสด้วยโอ้ดูมีอะไรเนี่ยก็คือตักชิมได้ไม่อั้นนะครับน้ำแข็งใส ร้านนี้ refill บวกเพิ่มอีก39 บาทนะครับ ไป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 กินกัน มาพามาดูเครื่องดื่มพามาดูเครื่องดื่มนี่อันนี้อะไรน้ำเปล่ามัทฉะโอ้มัทฉะก็คืออุ้ยแรงพีไอละไอ refill บวกเพิ่มอีก39 บาทนะครับ นี่อะไรน้ำชามะนาวกระเจี๊ยบ มานี่เอาอะไรโค้กซีโร่เหรอพี่ เอาแม่น้ำตาลนะ โอ้ ที่ร้านเป็นระบบสแกนจ่ายไอสแกนสั่งนะครับนี่สแกนตรงนี้แล้วก็มาเลือกดูนะครับนี่เมนูมีเยอะมากเลยเราสามารถกดเลือกได้เลยมีหน้าตาอาหารให้ดูด้วย ที่ร้านมี3เซตนะครับเซตคลาสสิก219บวก VAT ประมาณบวก refill ตกประมาณ276แล้วก็มีชุด299แล้วก็399นะครับความพิเศษก็คือแต่ละระดับจะมีความพรีเมียมเพิ่มขึ้นเช่นเพิ่มกุ้งเพิ่มเนื้อนะวันนี้เราสั่งเป็นชุดพรีเมียมเลยมาดูเอาอะไรดีพี่เอาเนื้ออะไรดีเอาเป็ดไหม เอาไส้เป็ดไหมเอาไส้เป็ดนะ เอาเนื้อเนาะเนื้อเดี๋ยวนะมีเนื้อออสเตรเลียมีเนื้ออะไรด้วยเนี่ยโอ้โหน่ากินมากดูดิวันนี้อยู่ที่สุกี้คิงนะครับสาขาโลตัสกล้วยๆ ลพบุรีนี่วันนี้สั่งเป็นเซ็ตพรีเมียมนะครับดูแพนไปแพนไปนี่ นี่เป็นเนื้อสายเนื้อชอบมากเลยดู โอ้ ชอบชอบชอบแล้วก็วันนี้สั่งเป็นกุ้งมาด้วย นี่สั่งได้ไม่อั้นนะครับ วันนี้กินเป็นน้ำซุปหม่าล่ากับน้ำดำ ขออนุญาตซดน้ำซุปก่อน น้ำดำน้ำดำ อร่อยเดี๋ยวชิมหม่าล่ากัน เข้มข้นที่ร้านมีน้ำจิ้ม2แบบนะครับนี่ ซุกี้เป็นน้ำจิ้มซุกี้ธรรมดาแล้วก็น้ำจิ้มซุกี้สูตรโบราณมี2น้ำจิ้ม โอ้ไม่แน่ใจน่าจะเป็นเต้าเจี้ยวหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน อร่อยนะเนี่ย ชอบทั้งคู่เลย เอาอะไรดีก่อนนี่อันนี้ก่อน ดูเนื้อดูเนื้อ นี่ชอบมากดูดิ โหย นะ จุ่มลงไปจุ่มลงไป ซูมมาซูมมาจุ่มลงไปโอ้โหย นี่ของแท้ของแท้ แล้วก็มีอันนี้เป็นฟองเต้าหู้ชอบมากเลยชอบมากกินกับหม่าล่าอันนี้อร่อย แล้วก็มีลูกชิ้นใส่ลงไป วันนี้จัดเต็ม เอ้ยโอ้ยน้ำซุปกระเด็น อันนี้หมูหรือเนื้อ น่าจะหมูนะ ดู โอ้ ใส่ลงไป มาอันนี้ไส้เป็ดไส้เป็ดจะอยู่ในเซ็ตพรีเมียมนะครับ399ดูหูยเป็ด ใครสายเป็ดนี่ชอบเลย ไม่ใช่เป็ดแดงนะอย่านะครับ โอ้แล้วก็ใส่ลงไปผัก ใส่ลงไปใส่ให้หมดเดี๋ยวมันก็เปื่อยเอง คือดูเซ็ตผักเขานี่คือแบบ คุ้มนา สั่งได้ไม่อั้นอ่ะ ใส่ลงไป โคตรชอบเลยเนี่ย เดี๋ยวมันก็เปื่อยเองเดี๋ยวมันก็เปื่อยเอง โอ้ ดูเนื้อดูเนื้อ นี่ ไม่รู้เขาเรียกว่าเนื้ออะไรลิปอายไหมน่าจะลิปอายอ่ะ โอ้ ขออนุญาตใส่ไปก่อนใส่ไปก่อน นี่ กุ้ง ดูกุ้ง โอ้ใส่ลงไปใส่ลงไป นี่ แบ่งเป็นสองด้านใส่กุ้ง ใส่กุ้งมีหอยแมงภู่นิวซีแลนด์ด้วยมีปลาหมึกด้วยดูดิซูมมา นี่ หอยแมงภู่นิวซีแลนด์มีปลาหมึก อุ้ยนี่ของชอบเลยกะหล่ำเขาเรียกกะหล่ำซอยใช่ไหมกะหล่ำซอยอย่างชอบเลยเนี่ย โอ้ เดี๋ยว ชาบู หรือซุกี้เขาบอกว่าเอาจุ่มลงไปในน้ำประมาณ10 วิให้สุก1 2 3โอ้ ดู นี่อันนี้หนวดปลาหมึกอย่างชอบเลย กินกับซีฟู้ดนะครับ อร่อยนอกจากอันเนี้ย ก็มีพวกอันนี้เป็นเขาเรียกอะไรกุ้งดองน้ำปลาใช่ไหม ดู นี่เป็นกุ้งดองน้ำปลาอยู่ในเซ็ต399เซ็ตพรีเมียมเดี๋ยว โอ้โหนี่เลย นี่ อันนี้อะไร
ตำตำต่อตำ
ตำหลวงพระบางใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต่อตำหลวงพระบางแล้วก็อันนี้เขาเรียกเมนูอะไร
กุ้งคั่วพริกเกลือค่ะ
กุ้งคั่วพริกเกลือโอ้เดี๋ยวกินตำหลวงพระบางก่อน มีตำหลวงพระบางด้วยดู ตำหลวงพระบางมันจะเส้นยาวๆดูดิ พามาดูเมนูกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับนี่โอ้ ดูกุ้งดูกุ้ง นี่โอ้ดูกุ้งดิ มา นี่ขออนุญาตกุ้งแล้วกันนะครับนี่ดู โอ้ นี่อยากกินกุ้งอบวุ้นเส้นกัน นี่มีเมนูน้ำแข็งใสด้วยครับทานได้ไม่อั้นนี่อุ้ย นี่ เอา ต้องทำไงนะตักน้ำแข็งใส่แล้วก็เอาหน้าโปะใช่ไหม แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรชอบมากเลยเนี่ย แล้วก็มีอันนี้เป็น มันหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วก็โปะลงมาอย่างนี้อึ๊บ ว้าวแกง นี่อย่างนี้ใช่ไหมน่าจะใช่น่าจะใช่เออ <laughs> โอเคปาไปกินไปกินไปกินมันต้องเจาะงี้เจาะงี้ น้ำแข็งใส ร้านสุกี้คิงนะครับเปิด 11 โมงถึงตี 2เปิดทุกวันแล้วก็ถ้าเกิดวันไหนมีตลาดคลองถมวันอังคารวันศุกร์วันอาทิตย์ เอาคูปองที่จอดรถมาลดเป็นส่วนลดของ อันนี้ได้นะครับก็คือ รถยนต์ลด20รถมอเตอร์ไซค์ลด10 บาท ร้านสุกี้คิงอยู่ที่ ตลาดนัดกล้วยๆ ลพบุรี มากันได้มากันได้ เครื่องดื่ม refill นะครับ บวก39 บาทมีน้ำอัดลมมีชามี เยอะแยะมากมายไปหมดเลยโอเคฝากมาอุดหนุนขอบคุณมากครับ